บางครั้งก็นอนท่องในใจค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ เรานะคะสามารถบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังนะคะ ได้ทั้งนั่งนอนยืนเดินค่ะ ทุกอิริยาบถเลยนะคะ จะท่องในใจหรือว่าท่องออกเสียงก็ได้นะคะ โดยให้ใจของเราเนี่ยอยู่กับกระแสพุทธมนต์ตลอดค่ะ จะเป็นการเชื่อมกระแสบุญบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงปู่สดนะคะ ตลอดเวลาค่ะ เมื่อเราเชื่อมกระแสบุญบารมีกับท่านอยู่ตลอดนะคะ ก็จะทำให้กระแสบุญเนี่ยหนุนนำชีวิตของเราค่ะ จากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็จะเป็นหายนะคะ โดยการที่เราบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังทุกครั้ง ได้บุญทุกครั้ง บริกรรมทุกครั้ง จิตสว่างทุกครั้ง ชีวิตค่อยๆ ดีขึ้นเป็นอัศจรรย์ค่ะ เจี๊ยบก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านนะคะ ที่ได้หมั่นส่งบุญนะคะ สะสมบุญนะคะ ในทุกอนุวินาทีนะคะ ที่นึกขึ้นได้นะคะ ก็ให้สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหังนะคะ ด้วยพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยมีแสงสว่างค่ะ ทั้งในทางโลกและทางธรรม สาธุ สาธุ สาธุค่ะ